สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านนะครับว่า ผมจะกลับมารับซื้ออีกครั้งแล้วครับท่านสำหรับเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่าน ตรวจสอบกระเป๋าให้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าอีกไม่นานครับไม่กี่วันนี้ข้างหน้านี้เลยครับจะได้รับซื้อแล้วครับท่านเพราะว่า อาจารย์บอกกล่าวมาแล้วว่าให้รับซื้อเหรียญให้หน่อยนะครับผมก็เลยจำเป็นต้อง รับซื้อเหรียญให้เขานะครับ มาดูครับว่า สำหรับเหรียญก็เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีตามเคยครับคือ ประเด็นก็อยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับดิสำหรับเหรียญนี้นะครับเรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับพลิกมาพลิกกลับมาแล้วครับเนี่ยประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2538ครับท่านโอ้โหเหรียญนี้ราคาน่าจะดีครับเนี่ย2538เนี่ยเพราะว่า ผลิตน้อยครับ ปีพ.ศ. 2538เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่53,700,000เหรียญพอดีพอดีครับท่าน53,700,000เหรียญ นะครับท่าน ในระดับยนต์สีนั้นหรือเขาให้ราคาอยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่านโอ้โหสูง150 บาทนะครับเพราะว่าผลิตเยอะ อยู่พอสมควรครับ53 ล้านกว่าๆครับ สำหรับปี2538นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นั้นครับตกอยู่ที่เหรียญละ30-40 บาทเลยนะครับ